อืม
ที่ฉันรู้จักกับเมียแก โลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ขอโทษหัวใจ
หยุดหยุดหยุดฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อน
หยุด อะไรกันอะไรอะไรอะไรกันอะไร ก็อย่าเชื่อมานะ
ไอเนี่ย
น่ารำคาญ
เลิกแด่ได้แล้ว
นี่
ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
นี่
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีคุณค่าใดขอให้ความรักเป็นความสุขใจอยู่นี่เอง
มันก็เหมือน ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปไปก็ได้
ไป ออกไป
อามี กามี มานีมี อามี
ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่บ้านฉัน พวกคุณสามคนอ่ะไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้น นี่มันริมรั้วบ้านฉัน มันเป็นที่ของฉัน ไม่ใช่ที่ของพวกคุณ พวกคุณไม่อายกันบ้างหรือไง มาทะเลาะกันหน้าบ้านคนอื่นอ่ะ แย่งที่ที่ไม่ใช่ของพวกคุณด้วยซ้ำ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
มีปัญญาซื้อรถอ่ะ ก็ต้องมีปัญญาสร้างที่จอดรถของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของพวกคุณอ่ะ นี่ แล้วถ้ายังมาทะเลาะกันหรือมาสร้างความเดือดร้อนที่บ้านฉันอีก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ
ฉันน่ะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วค่ะ อย่าให้ฉันต้องเอาไปประจานในโซเชียลนะคะ สมัยเนี้ยกรรมติดจรวด สี่จี นะคะคุณ
เออการลงทุนเสียเหลือเกิน
เออ ฝากไว้ก่อนเถอะวะ
ไม่รับฝาก
ไม่มีเปลี่ยน
แล้วถ้าจะมาทำอันธพาลแถวนี้ ก็คิดดีๆหน่อยนะ อย่าลืมนะคะ ว่าฉันอะมีหลักฐาน
อิมไปหาที่จอดที่อื่นก็ได้วะ
เจ็บที่บ้องหู
ขี้งก
อืม ไปเลยชิว อันธพาลนิสัยไม่ดี
โซนกระปิดกระปอย
เห็นแก่ตัวเล่
ติดคุกยาวแน่ คาบิดี้อืม อะไรก็ว่าคาบิคาบอย ก็ฟังเพลงของเป๊กวงซิลไง
ได้สิแอนมาดูนี่
ได้ไหม เกสโนวา
โห
โอ้เน่แกฟังเพลงสกอร์ไปแล้วเหรอเนี่ย ทุกคนทุกคนมาดูเร็ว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 เร็วเร็วเร็วไอ้สองคำยินเสียงอะไรจริงๆหรือเปล่าเนี่ยคนเราไหนเรียกมาไปสกอร์ไปกับอย่างคุณจะ behind the scene เหรอ
ไม่ได้โกงพวกแกด้วย
ปั๊มปั๊มดูดิ อ้าวใกล้ใกล้เวลากระโจนผู้เป็นคนเดียวนี่นะ
ไปดีกว่าเฮ้ยไปไหน อยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
ได้เวลาเราจะมาติดเล่นจะจบให้แบบนี้จะจะอยากกลัวเราจะแกให้ถึงไอ้นี่จะเดี๋ยวเลยก็ได้บอกจะบอกจะไม่อยากโอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องเขาจะมาโวยไปได้สิไหนอีกได้เขาเลยนะครับผมจะฟังเพลงสุขาอยู่คนไหนนะครับของไม่พี่น้องฟังกับเขาจะมาอะไรเลยนี่อย่างหนึ่งไม่อยากฟังเพลงของจีหอยรักเสือของพี่เสด็จของใบหรอครับเขาไม่มีที่จะไม่ฟังเพลงจีหอยเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่เพลงจีหอยให้เราเราเราโกรธไม่คุยกันเลยเราจะไม่เจอจะจะไม่อยู่ไกลเลยไปงอนเลยไปไปไม่ต้องโดนแคร์อะไรทั้งนั้นโอ้ยโสดกระปิกระปอย จบข่าวในพระราชสำนักนะครับและช่วงหน้ามาใหม่ครับแล้วจะฟังเพลงเขาบ้างกันนะครับแล้วก็จะเป็น อีฟันจะเดินครับกับการจนาที่ยังมาใจนะครับสวัสดีครับผม